ผมตกปลาได้ครับท่านผู้ชม
นี่ว่าเดี๋ยวเขาต้มในร้านอาหารต้มต้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ ถือหางอีหลีอุ้ยยานซอยขาดเด้อเว้ย ไอ้เท่าเจ้าไว้ถาดกำบ่หางมันเด้อ มันมันมาหอดวะ เล่นน้ำเลยคุณดึงเบ็ดอยู่นี่หัว
ปลาตอง
ไอ้เท่าเจ้าย่างไม่แก่พุ่นนี่ยัง ไอ้เท่า ไอ้เท่าไปกำหางมันอยู่แก่พุ่นนะ
นั่นนั่นนั่นคู่คู่ที่เงินตัวข่อยเอาให้นะ
กำไอ้เท่ากำ
สบายเลย
กำ กำแห้งเด้อ แกแกเอาเนี่ยพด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 
ปลาบึกคือปลาสวายปลาบึกฮะปลาบึกปลาบึกเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตัวใหญ่
โอ้ยเป็นบ้า
โหล สามสิบคุณเลย
แน่นอน เบิ้งที่ระเบียดเบิ้งที่ระเบียดเบิ้งที่ระเบียด
เป็นยังไงล่ะขา
ตาบอดด้วยปลาตัวนี้ อย่าปลาปลาบอด
ว่าอัน แขนกัน
ว่าแล้วมันตัวซ้ำหมากันยังวะ
นี่แล้วเสียบลูก นี่หูสลามเอาแซ่บเลย
ปากมือนั่นแหละลุง
หัวกระพังมันเลยเบื้องนี้เขามาแซ่บแม่นบ่
ภาคเนี้ยปลาแม่น้ำโขงตัวนี้
เดี๋ยวจะพูดหรอ
บ่เบื้องนี้แซ่บ ดูบ่มึง เอาหนวดมัน เอาหนวดมาอย่าง
ผมตกได้ครับปลาธรรมชาติ นี่ครับพยานเต็มเลย
โอ้ย
ปลายังตาคืออยู่
เดี๋ยวมาแล่งสิอูกินครับพี่น้อง อิ่มกันทั้งอูแน่เลยครับทีนี้ โอ้ได้เนี่ยเกือบยี่สิบเนี่ย เอาแล้วไงเริ่มแล้ว เชฟแบงค์มาเองครับวันนี้ ตอนนี้เชฟแบงค์กำลังจัดการอยู่ครับโอ้โห แรงครับรุนแรงยี่สิบกว่าโลได้ครับ งัดขึ้นมาแล้ว สายเบ็ดเกือบขาด
ต้นน้องน้ำมันนี่
ใช่ มาเด้อพี่น้องมากินมากินอูปลาน้ำกันมานี่
มา โอ้โอ้
อูปลาบึกอูปลาบึก
โอ้สี่ร้อยกว่า
เชฟแบงค์ครับเชฟแบงค์กำลังเฮ็ดให้กินอยู่ครับ
ครับผลงานหนุ่มระเบิดหนุ่มระเบิดห้วยครับตอนนี้
แจ๋วเลยสุดยอด
หนุ่มระเบิดห้วยครับ
เกิดมาเขาจะตกปลาเลยตัวใหญ่วันนี้พี่น้องเอ้ย
ครับกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่ครับตอนนี้ ปลาหนุ่มหนุ่มระเบิดหนุ่มหนุ่มระเบิด
ระเบิดห่องไอ้เทาไปดึงหางมันให้
ให้เปิดประตูให้
ไอ้เทาไปดึงหางมันให้
ที่พ่อความบ่
ตีเยอะปวมปั่น
ได้กินเนาะ ได้กินมวน
ไปบ่เมื่อกี้
โจ
เด้อตับสดๆดิ
ครับไง
กลาง กลางเลยจุก
มันนี่นะเป็นตะมัน
พี่พี่
มุกแสบเลยเนาะ
มีบอกกับพ่อปลาละหลาน
ตายกว่าแล้วกว่าสิ
นึกเมนูไม่ออกเลยครับ ตับตับครับตับ
เจ้าก็เอา
ตับไข่
มืออื่นเขาก็เฮ็ด
เขาก็
พุง
เองเจ้าก็เอากระทะกันไป
ค่อยเฮ็ดกิน
กระดูก
เหนือมัน เออเนื้อมันกระดูกมัน มองกระดูกก็มี
สุดยอดครับ
ตัวนี้ก็เอาไปต้มอื่น
เออ
มัน กับขีบล้างมันน่ะ
เนื้อมันนำ
กับหางมัน
ทำแหล่เรียบร้อยครับ แบ่งกันทั่วหน้าครับ
เอาไปต้ม
ต้มต้มยำมาได้
แล้วแต่เลยครับ ใครถนัดทำอะไรกินแล้วแต่เลยครับ
ถ้าสิเฮ็ดจูกะ กับมืออื่น หมอมาถ้าเฮ็ดมื้ออื่นก็แล้วแต่แล้วแต่ เอาไว้มื้อ
พรุ่งนี้วันเสาร์ไง ปิดตู้ไว้ก็ได้เนี่ย
ต้องปิดตู้ ต้องดีๆนะตู้อ่ะ
มีเวลากินพรุ่งนี้ก็กินก็ได้ เชฟแบงค์จัดให้ ฆ่าปลาเหมือนฆ่าบัว
ถ่ายรูปนี่
โอ้ย
เชฟแบงค์เหนื่อยเลยครับ
แม่ไม่ได้เลย
เชฟเชฟแบงค์มีบ่นบอกทำงานทั้งวันไม่เหนื่อยเท่าทำปลาตัวเดียว ครับคุณผู้ชมวันนี้วันเสาร์เย็นวันเสาร์ครับมาฉลองกันครับ มาครับ กำลังทำ ลวกจิ้มลวกจิ้ม เนื้อปลาเต็มๆเลยครับ ปลาบึกที่ตกได้เมื่อวานครับ ไอ้นี่เป็นกระเพาะมันเมนูวันนี้ ลวกจิ้มเนื้อปลาบึก ย่างคุณบึกเชฟแบงค์บอก ไส้หมูครับซี่โครงกระเพาะหมู เชฟแบงค์จัดให้ครับ แน่นอนครับ อันนี้ต้มยำครับ ฉลองครับเย็นวันเสาร์ มาครับมามามา กินข้าวเย็นด้วยกันครับ หม้อนี้ ต้มยำกระดูก ปลาบึกครับ อือหือ เดี๋ยวครับ สุดยอด เดี๋ยวรวมตัวกันก่อนครับทำเสร็จก่อนมีย่างกระเพาะหมูย่างหมูย่างไส้หมูอยู่นะครับ พักผ่อนผ่อนคลายตอนเย็นหลังเลิกงานครับ เย็นวันเสาร์พรุ่งนี้หยุดงานครับ เชฟกำลังปรุงน้ำจิ้มครับ มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ
นี่นี่ข้าวเหนียว
นึ่งใหม่ๆเลยครับ
หนึ่งใหม่
อันนี้น้ำจิ้มปลา ลวกจิ้มนี้
เนี่ยปลาเนี่ย
น้ำจิ้มหมูย่าง มีการมีการจ่ายสวยกันด้วยครับ เจ้าหนี้เงินกู้ครับตอนนี้มาตามเก็บดอกครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆหลังเลิกงานครับ
เอาเลย
เนื้อปลานุ่มๆเลยครับเต็มคำเลยครับ
ซอสหอย
ต้มมาลง
ก่อนครับชิมก่อน
เดี๋ยวไปหามาให้ ที่เผากระจกเอาโหลดมาอันนี้
อือหือ อืมเหลือด้วยเนื้อมัน หมอไงมันคือว่าเท่เลย หืมปลาครับหัวปลาย่าง เขาบอกว่าย่างแล้วเด็ด นี่ลิ้นแล้ว หนังหัวปลาเขาบอกเด็ดครับ เป็นยังไงเสียบ
เป็นความเราอะ
<laughs> เห็นความเราอะ
กูอย่างหัว
อย่าหัวอย่าหัวย่างหัวอย่าหัว หนังหัวปลาเอามากินน้ำในที่ล่ะ <laughs> หนังหัวปลาบึก เป็นยังสิบ่
กูเคยมันบ่นะ อ๋อ เอาไปเฮ็ด ทอดไข่
ลองเบิ้ง แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาก็หนึ่งมาเลย
มันก็จังเนื้อปลาผสมเนื้อหมู
โอ้ยใหม่
ใหญ่
ใช่เหรอ ไม่เอาปลามาลงนะแมว
ยังเหลือหัวอีกนะ
นี่ท้องเนื้อเลยตอนนี้ตอนนี้
ทั้งย่างทั้งต้ม ทั้งลวก แบ่งกันไปอีกเมื่อวาน อีกส่วนหนึ่ง เนื้อโหลด เนี่ย
หนังปลาอร่อยกว่าเนื้อและตอนนี้
เนื้อมันหยาบกว่าหนังอีกใช่ไหม
ปลาธรรมดาเนื้ออร่อยกว่าหนังอันนี้หนังอร่อยกว่าเนื้อ
ก็พูดไป
อ่ะปลาอึ่งอยากกินมัน หูสลาม
ซี่โครง
อันนี้หูบึ้ง
เอาซี่โครงขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ระวังก้างเลยนะจ๊ะ
กระดูกสันหลัง หนังท้อง
ปลาไปต้ม
อุ้ย
หมูไม่เคยกินเนาะคนกินปลาอิ่มเลยเป็น
เมนูหมูมันหนังท้องปลาเขาว่าเด็ด ลองดูครับ
ส่งสั่น
อย่าสั่นสิ
จะจะซิมแล้วมันนี่หนังหัวปลา
บ่าเอ้ยหัวปลา หัวบังนัดเลย
อ๋อครับอ่ะ อือหือ ดูครับกินปลายังได้เงินอีก
หาแก้วมาให้นะไข่ก็จะกิน
มันก็เป็นหนุ่มๆเนี่ยเนาะ ยำบดๆไหม
บดเห็นไหมอันนี้มองจับมัน
อะไรเนี่ย
ลองยำมึงดิไว้หอย
ลองดูสิ
สมองมันเหรอมองสั้น
ลองดูหน่อยไหม
มองสั้นจมูกมันอ่ะ
ต้นนั้น
พุทธโล
จักสีบัวไป
มันเป็นลุงอย่างไร
พุทธโล
ครับ
ปลาปลา
ตาปลา
โอ้ยคอลลาเจนคอลลาเจน
น้ำตาแตกจวกจวกเลยเดี๋ยว
แจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลย
เป็นไง
อร่อย
เยี่ยม ถึงคิวกระเพาะแล้ว
มีผู้ใดกินเวบดอย่างโมเมนต์วันเสาร์เนาะ
แย่งก่อนเลยครับ
แต่วันเสาร์
ของแท้
เป็นมันละต้มปลาบัน
อันนี้อ่ะครับ
เงียบ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ได้ทุกคน
ไอ้นุ่มไทยนี่นะไทยนี่ไทยนี่
เดี๋ยวสิ กระเพาะกระเพาะหมูเข้าปากไป ว่านี่คืออะไร
นี่เนื้อในเหลือมันก็มีนี่
กินไหม
ปากไป
อันนี้ใส่
งับ เป็นไงร้อน เอาอยู่เหรอ เชฟแบงค์นี่ไงไม่รู้จักเชฟแบงค์โอ้โห ไม่ไม่โอ้โหลุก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  อันนั้นกระเพาะครับกระเพาะปลา เมนูวันนี้เด็ดทุกเมนูครับ
อยากกินไส้หมาเอ้ย
ที่ลุงบ่ลง
กระเพาะกระเพาะ นี่เข้าปากไป เงียบ
โตละซาว เอาส่งไปกูซื้อโตว่าหาโตพะนะ
เอาเบื้องบาดไฟลงไปลืม
ซี่โครงหมูย่าง
โอ้เหียมันแข็งๆเนี่ย พอปาด
เอาเงินมา
อ๋อเจ้าบ่กินปลาหรอมั้ง บัดปลาโดคอยจะขึ้นกินอยู่สิ
โอ้ย อันนี้คือคีบข้างมันนะครับ
ใส่เลือกอะไรมันเนี่ย
ไส้กรอกก็มี กระเพาะกระเพาะปลา
ตาปลาทูกินอยู่
ตามด้วยเครื่องดื่มครับ
ตามันใหญ่ปลาหนึ่งบ่กล้าหัวมันโอเค
ตรงนี้แหละครับเด็ด
เดฟอิลิ
ตอนนี้หมูไม่ค่อยแตะเลยครับปลาอย่างเดียว ไอ้นี่เจ้าของผลงานเพลงอะไรเนี่ย นี่เลยเพลง
สวัสดีครับผมชื่อต้นข้าวครับสวัสดีครับผมชื่อโฟนครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูมิครับพวกเรา
วง ที เค เอฟ พี สวัสดีครับผมชื่อต้นข้าวครับสวัสดีครับผมชื่อโฟนครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูมิครับ
พวกเรา วง ที เค เอฟ พี ตัวผมนั้นอยู่ป สี่อีกไม่กี่ปีจะขึ้นป ห้า ตัวผมนั้นอยู่ป ห้า ไม่นานหรอกแต่จะขึ้นม สอง
ตัวผมนั้นอยู่มสองต้นข้าวและโฟนเป็นรุ่นน้องผม
พวกเรา
นี่ครับร้องนำอีกคนหนึ่ง วง พี เค เอฟ ที วงอะไรนะบอกก่อน ที เค เอฟ พี โอเค พี่ภูมิ K K ที เค ที เค อะไรต้นข้าว แล้วก็อะไรอีก F F มาจากอะไร F โฟน เหรอ เจ้าของผลงานเพลงบอกคาฟ้าครับ
บอกคาฟ้าแต่เจ้าสิมางทางหักของสองเฮานั่นมันเก่าออกกองไว้ข้างหลัง แล้วตัดสินใจเดินออกจากชีวิตกันสิติดอีหยังบอกคาฟ้า สิเป็นสิตายก็เรื่องของอายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งห้องในฟูมไฟถ้าเจ้าบ่ซึ้งก็บ่มีประโยชน์บ่เครื่องแค้นถ้าเจ้าสิไปอายบ่โทษสิกัดแขว อวยพรส่ง
ฝากติดตามด้วยครับ เอาจริงเหรอ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เรามากินข้าวเย็นกันนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆหลังเลิกงาน โอ้มาเยอะเลย ยังไงฝากติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ